สวัสดีครับ จากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ วันนี้ก็มีลูกค้าทางไกลนะครับ จากอำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ โทรมาสั่งเครื่องโตคูต้า 140 DI พัดนะครับ ชมกันนะครับรอบๆครับ นี่ครับ ตาไฟสวยงามครับ แถมมูเล่ด้วยนะครับ มูเล่เป็นหน้ามูเล่หน้าสีนะครับ เครื่องยนต์ 14 แรงนะครับ ตรงนี้คือปุ่มปิดเปิดไฟนะครับ สินค้ามีมอก.รับรองนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันนะครับ ช่างกำลังทำการสตาร์ทนะครับ แล้วครับ เปิดไฟหน่อย ปิดแล้วนะครับ ไฟหน้า เสียงนิ่มนะครับ เสียงนิ่มเลยครับ เอาละ ครับผมถ้าสนใจก็ติดต่อได้ที่ร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ เบอร์โทรศัพท์ 062-754-5665 0811206955 ครับผมวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ